Hey, amen, amen. So many good words from, from everybody. I just received a lot on the call already.
ใช่อยากจะบอกเลยว่ามันเป็นถ้อยคำที่ดีแบบเยอะแยะมากมายเลยสำหรับแต่ละคนที่ได้ปลดปล่อยถ้อยคำออกมา
What stood out to me and the word that I have to release is just the, just as Rob said, the spirit of grace over this class and over this family.
และถ้อยคำหนึ่งที่ผมได้รับจากพระเจ้าที่สอดคล้องอาจารย์เราก็คือเป็นพระคุณของพระเจ้าพระวิญญาณแห่งพระคุณของพระเจ้าจริงๆที่ปกคลุมการทรงสถิตในการประชุมที่นี่แห่งนี้การสามัคคีธรรมที่นี่แห่งนี้
As we're walking together, we need the spirit of grace more than anything.
และในขณะที่เราจะเดินไปด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยเราต้องการพระวิญญาณที่จะประทานพระคุณให้กับเราอย่างมากมายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเสมอไป
And we need to renew ourselves in the truth.
และเราจำเป็นที่ต้องรื้อฟื้นโซของเราใหม่ก็คือจิตใจความคิดอารมณ์ความรู้สึกของเราให้สอดคล้องกับความจริงของพระเจ้าอย่างมากขึ้น
That right now, each one of you, as you sit there, Jesus Christ is fully pleased with you.
แล้วก็ในขณะที่พวกคุณแต่ละคนกำลังจดจ่ออยู่ที่ถ้อยคำของพระเจ้าตอนนี้ผมสัมผัสถึงหัวใจของพระเจ้าที่ว่าพระองค์ทรงพอพอพระทัยในพวกคุณมากๆ
The same you that thinks you're imperfect, that wants to be better, that wants to be more like him, that wants to be more pleasing to him. Jesus right now is saying, I am pleased with you.
ในขณะที่เราแต่ละคนอาจจะรู้สึกว่าเรายังไม่สมบูรณ์แบบเราอยากจะเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าได้ดีกว่านี้เราอยากจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าได้ดีกว่านี้อยากจะให้ชีวิตนี้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าตอนนี้ผมอยากจะบอกว่าพระเจ้ากำลังหนุนใจพวกคุณอยู่ว่าพระองค์ทรงพอพระทัยในชีวิตของเราทั้งหลายทุกคน
And God is shouting from heaven, you are my son, you are my daughter, and nothing's going to change that.
และพระเจ้าได้เปล่งพระสุรเสียงของพระองค์ดังกึกก้องจากฟ้าสวรรค์มาถึงลูกๆของพระองค์ว่าทั้งหลายเป็นลูกชายและลูกสาวของพระเจ้าและจะยังคงเป็นเช่นนี้ตลอดไปไม่ว่าจะมีสถานการณ์หรืออะไรเปลี่ยนแปลงรอบข้างแต่ท่านทั้งหลายจะเป็นลูกของพระองค์ตลอดไปและไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ไปได้
As we are fully accepted in the beloved.
พระเจ้าทรงยอมรับท่านทั้งหลายในฐานะลูกที่รักของพระเจ้าพระเจ้าเรียกท่านทั้งหลายทุกคนว่าเป็นที่รักของพระเจ้าและพระเจ้าทรงรักท่านในฐานะลูกสุดที่รักของพระองค์
And what I heard from many people in the class is that the Holy Spirit has convicted them of things in their heart, and they're begging the Lord for him to remove those things, for him to purify those things, for him to kill the spirit of the world or the spirit of religion in their heart.
ผมสัมผัสถึงถ้อยคำของพระเจ้าที่มัน convict ไปที่ส่งเรา convict คือการที่พระเจ้าแจ้งให้ทราบว่าสิ่งนี้ผิดนะสิ่งนี้มันไม่ถูกต้องในทางของพระเจ้านะและผมสัมผัสถึงฝ่ายวิญญาณของพี่น้องหลายท่านที่เนี้ยที่กำลังร้องคร่ำครวญต่อพระเจ้าว่าพระเจ้าลูกไม่อยากจะอยู่ในจุดจุดนี้ลูกจะลูกอยากจะออกจากจุดจุดนี้จริงๆลูกไม่อยากจะถูกอะไรก็ตามเหนี่ยวรั้งไว้ให้อยู่กับที่นี้อีกต่อไปแล้วอยากจะกลับใจกับพระเจ้าอย่างแท้จริง
Well, I have good news for you today.
และผมรู้สึกว่าพระเจ้ามีข่าวดีครับเป็นข่าวประเสริฐสำหรับเราทั้งหลายทุกคนในวันนี้ด้วย
That when Jesus died on the cross, he put you, he put your sin nature on the cross with him.
เพราะว่าในขณะที่พระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนมีพระคัมภีร์ตอนหนึ่งได้บอกว่าพระองค์นำ sin nature ก็คือตัวตนบาปของคุณหรือว่าวิสัยบาปของคุณธรรมชาติบาปของคุณไปตรึงที่กางเขนด้วยเช่นเดียวกัน
He killed the spirit of the world in you.
พระองค์ประหัตประหัตประหารวิญญาณของโลกในชีวิตของพวกคุณ
He killed pride in you.
พระองค์ประหารแม้กระทั่งความเย่อหยิ่งที่อยู่ในชีวิตของคุณ
He killed lust in you.
พระองค์ประหารราคะตัณหาที่อยู่ในชีวิตของคุณ
He killed worry and anxiety and fear in you.
พระองค์ประหารความกลัวและความกระวนกระวายในคุณ
And by his grace, he made you like him.
และโดยพระคุณของพระเจ้านี่แหละโดยพระคุณของพระเจ้าเท่านั้นไม่ใช่โดยความพยายามของมนุษย์นะครับโดยพระคุณของพระเจ้าเท่านั้นนี่แหละที่พระเจ้ากำลังทำให้ท่านเป็นเหมือนกับพระองค์มากขึ้น
So when we talk about dying to ourselves daily, what are we doing?
เวลาที่เราพูดว่าเราต้องตายต่อตัวเองทุกวันและเรากำลังทำอะไรกันอยู่บ้างในแต่ละวัน
We're looking two thousand years ago at that cross and we're saying, Jesus, you did it. You killed me.
เรามองไปที่กางเขนของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทำสำเร็จเมื่อประมาณ สองพัน กว่าปีที่แล้วและเราต่างรู้และตระหนักในฝ่ายวิญญาณว่าพระองค์ได้ประหารสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว
You did what I couldn't do.
พระองค์ได้ประหารในสิ่งที่เราไม่สามารถหลุดพ้นออกมาได้
You killed what I couldn't fix.
พระองค์ประหารในสิ่งที่เราไม่สามารถแก้ไขหรือว่าซ่อมแซมชีวิตของเราเองได้
You removed it.
พระองค์นำสิ่งที่มันไม่ใช่พระเจ้าออกไปจากชีวิตของเราก็โดยกางเขนของพระองค์
And now, for eternity, I look like you.
และทีนี้ตลอดชั่วนิรันดร์กาลที่เราได้เดินกับพระองค์เราจะเป็นดั่งพระองค์
That's the good news of the gospel.
นี่คือข่าวประเสริฐนี่คือข่าวดีของพระเจ้ามาถึงเราทั้งหลายทุกคน
And all of you have heard this, but what we need to do right now is renew to this, believe it, think about it again, put it in our hearts and our minds.
จริงอยู่ครับผมพูดสิ่งนี้ไปและหลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าเรารู้อยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วแต่คุณเชื่อสิ่งนั้นจริงๆหรือเปล่ามันไม่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณรู้มันเกี่ยวกับว่าเมื่อคุณรู้แล้วและคุณเชื่อในสิ่งเหล่านี้เป็นชีวิตประจำวันของคุณทุกวันหรือเปล่า
As we walk as a family, as we grow with Christ, we need to come back to this daily.
เมื่อคุณ ดำเนินกับพระเจ้าไปในทุกๆวัน ข่าวประเสริฐที่แท้จริงของพระเจ้าในสิ่งที่พระเยซูสำเร็จที่กางเขนนั้นยังคงเป็นความเชื่อที่มั่นคงอยู่ในชีวิตของเราความเชื่อที่ไม่ใช่แค่ความรู้นะแต่ความเชื่อคือการที่เชื่อในสิ่งที่พระองค์ทำสำเร็จอย่างหนักแน่นมั่นคงถึงการที่พระองค์ประหัตประหารตัวตนที่ไม่ใช่มาจากพระเจ้าในเราอะโดยสำเร็จแล้วก็โดยพระองค์เท่านั้น
Grace wasn't just for the beginning of our Christian walk, wasn't just for our salvation.
อืมพระคุณของพระเยซูคริสต์ไม่ได้มาแค่ตอนที่เรารับความรอดเท่านั้นนะครับ
It says this, it says grace is what we stand in.
แต่พระคุณมันคือตลอดทุกวินาทีตลอดชีวิตของเราพระเจ้าอยากให้เรายืนอยู่บนพระคุณของพระเจ้าเสมอตลอดเวลาไม่ใช่ความเข้าใจแบบในแบบอื่นที่คิดว่าพระคุณของพระเจ้ามาเฉพาะตอนที่เรากลับใจรับเชื่อเท่านั้น
Romans five two says, through whom we also have access by faith into this grace in which we stand and rejoice in the hope of the glory of God.
โรมบทที่ห้าข้อที่สองนะครับโดยทางพระองค์เราจึงเข้ามายืนอยู่ในร่มพระคุณนี้ร่มพระคุณนะเดี๋ยวขอแปลนิดนึงแล้วกันเพราะว่ามันไม่ได้เป็นคำว่าร่มพระคุณจริงๆอ่าก็ใกล้เคียงนะผมแต่ว่าข้อนี้จริงๆแล้วบอกว่าโดยทางพระเยซูคริสต์เราจึงเข้ามายืนอยู่ภายใต้การปกคลุมด้วยพระคุณของพระเจ้าเหมือนร่มอ่ะเหมือนร่มอ่ะคือปกคลุมด้วยพระคุณของพระเจ้าและเราชื่นชมยินดีในความหวังว่าเราจะได้มีส่วนร่วมในพระสิริอันนิรันดร์ของพระเจ้า
If we leave grace and we try to do this some other way, we're gonna fall.
ถ้าเกิดว่าเราออกจากร่มพระคุณของพระเจ้าหรือออกจากการที่ถูกปกคลุมด้วยพระคุณของพระเจ้าในชีวิตของเราถ้าเราออกจากการปกคลุมของพระเจ้าในชีวิตของเราแปลว่าเราจะดำเนินชีวิตโดยไม่ได้พึ่งพาพระคุณของพระเจ้าและการดำเนินชีวิตโดยไม่มีพระคุณของพระเจ้านี่แหละเราจะล้มลงและล้มเหลว
And instead of a family of joyful, free Christians, we're gonna be a family of Christians that are weary and tired and anxious and hoping to get better.
และเมื่อเราออกจากการปกคลุมด้วยพระคุณของพระเจ้าเมื่อเราออกจากร่มพระคุณของพระเจ้าและดำเนินชีวิตเองเราจะเริ่มเป็นคริสเตียนที่เริ่มอ่อนล้าเหนื่อยล้ากระวนกระวายและท้ายที่สุดแล้วเราก็จะเอาแต่เฝ้ารอความหวังว่าเมื่อไหร่สถานการณ์ของฉันเมื่อไหร่ฝ่ายวิญญาณของฉันจะดีขึ้น
God is waiting for us to come back and agree with what he's already done and live out of that.
พระเจ้าอยาก พระเจ้าอยากให้เรากลับมาอยู่ภายใต้การปกคลุมด้วยพระคุณของพระเจ้าไม่ออกจากที่อย่างนั้นต่อไปคือตอกย้ำในสิ่งที่เป็นความจริงนิรันดร์ของพระองค์ตอกย้ำในสิ่งที่พระองค์ทำสำเร็จแล้วและพระองค์กำลังเพิ่มเติมความเข้าใจให้กับเราคืออยู่ภายใต้การปกคลุมด้วยพระคุณของพระเจ้าเสมอตลอดเวลาโดยไม่ไม่ออกจากพระคุณของพระเจ้าเลยในการดำเนินชีวิต
And he did this to remove sin once and for all, so we would walk in the newness of life.
และเมื่อเราอยู่ภายใต้พระคุณของพระเจ้าเสมอตลอดเวลาในการดำเนินชีวิต นั่นแปลว่าเราไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยการประพฤติด้วยความพยายามของเราด้วยความคิดของเรา เพราะมันมาโดยพระคุณของพระเจ้าที่นำทางเราที่ปกคลุมเราไว้ และนั่นแหละเมื่อเราอยู่ภายใต้พระคุณของพระเจ้าเสมอตลอดเวลา การชำระวิสัยบาป หรือว่าตัวตนที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าในโซลของเราก็จะถูกชำระออกไปเรื่อยๆ ออกไปเรื่อยๆ เพื่อถูกสร้างใหม่ให้เป็นตัวตนใหม่ในแบบที่พระเจ้าสร้างให้เราเป็น
I just want to release the Spirit of grace over anybody on this call that doesn't feel like they're free, that doesn't feel like they're walking in the newness of life, because that's what Jesus paid for.
ผมอยากจะปลดปล่อยสิ่งนี้ให้กับพี่น้องแต่ละคนนะครับ เป็นการส่งต่อการเจิม ให้พี่น้องดำเนินด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า เต็มล้นด้วยพระคุณของพระเจ้า โดยเฉพาะสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังดำเนินชีวิตอยู่ในความเหนื่อยล้าจากการใช้การประพฤติของตัวเองในการทำสิ่งต่างๆมากมาย โดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองไม่ได้อยู่ภายใต้พระคุณของพระเจ้า โดยที่ตัวเองไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเผลอเอาตัวของท่านออกจากพระคุณของพระเจ้าไปแล้ว และดำเนินชีวิตด้วยการแบบว่าดิ้นรน
I lived as a Romans seven Christian for a long, long time.
Like a Roman seven Christian, right? Roman seven
Okay.
ผมดำเนินชีวิตเหมือนเป็นคริสเตียนในพระธรรมโรมบทที่เจ็ดมาเนิ่นนาน
Okay. Romans seven eighteen. This is what it says.
โรมบทที่เจ็ดข้อสิบแปดนะครับผม
It says, For I know that nothing good dwells in me, that is my flesh. For I have the desire to do what is right, but not the ability to carry it out.
โรมบทที่เจ็ดข้อสิบแปดครับได้บอกไว้ว่าด้วยว่าในตัวข้าพเจ้านั้น คือในเนื้อหนังของข้าพเจ้านั้น ไม่มีความดีใดๆอยู่เลย เพราะว่าเจตนาดีของข้าพเจ้าก็มีอยู่ แต่การดีนั้นไม่สามารถทำได้เลย คือแบบนี้นะครับผมความหมายถ้าพูดในเชิงลึกจะเป็นแบบนี้คือ เรารู้ว่าสิ่งที่อยู่ในเนื้อหนังของเรา ไม่มีสิ่งใดดีเลยแม้แต่นิดเดียว เราแม้เราจะรู้ความจริง และเรามีเจตนาที่ปรารถนาที่จะดำเนินชีวิตตามสิ่งที่ดีของพระเจ้านั้น แต่เราไม่ได้มีความสามารถในการที่จะปลดปล่อยสิ่งดีอย่างแท้จริงได้เลย ด้วยกำลังและด้วยเนื้อหนังของเรา และไม่ไม่สามารถทำสิ่งนั้นออกมาได้เลย
See, that's where I was for so long, where the Lord was convicting me of things in my life and telling me, these things in your life are hurting you. And I wanted so badly not to have them. I had the desire in my heart to do what was right, but I was helpless.
อือฮึ
I couldn't do it.
ผมเล่าสถานการณ์ของผมคร่าวๆแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้เจาะจงรายละเอียด แต่เอาเป็นว่ามันมีช่วงเวลาหนึ่งที่ผมรู้สึกแบบว่าถูกทำร้ายด้วยผลของเนื้อหนังเยอะมาก คือมันรู้สึกเหี่ยวแห้ง มันรู้สึกเหมือนเหมือนกับไม่โอเคมากๆในฝ่ายวิญญาณในหัวใจของผม และสิ่งที่พระเจ้าบอกผมก็คือเนื้อหนังของผมเนี่ยแหละ ที่เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดผลของเนื้อหนังที่มันกำลังทำลายฝ่ายวิญญาณของผมอยู่ตอนนี้ และทีเนี้ยผมก็รู้สึกว่าพระเจ้า ผมอยากจะเอาเนื้อหนังตรงนี้ออกเหลือเกิน ถ้าออกจากเนื้อหนังในจุดๆนี้ได้นะ ผมก็คงไม่ต้องทนทุกข์ทรมานในสิ่งนี้หรอก เพราะว่าเนื้อหนังตรงเนี้ยมันไม่ใช่พระเจ้า และผมก็พยายามที่อยากจะเอาสิ่งนี้มันออกไปจากชีวิตของผมเหลือเกิน แต่มันก็ไม่สามารถทำได้เลย
And I cried out to the Lord and tried everything I knew to try to get rid of things that were in my heart.
อ่ะเล่าให้ฟังนะครับผมตอนนี้พระเจ้าแจ้งให้ผมทราบแล้วว่าเนื้อหนังส่วนไหนของผมอะที่มันกำลังทำลายผมอยู่ที่มันกำลังก่อผลเนื้อหนังในการทำลายฝ่ายวิญญาณของผมผมรู้แล้วว่านี่คือเรื่องนี้นี่คือเรื่องของเนื้อหนังที่ผมที่มันไม่ได้สอดคล้องกับทางของพระเจ้าและผมอยากจะเอาสิ่งนี้ออกไปและผมก็ลองทำหลายวิธีการมากมายเลยทำวิธีการนั้นวิธีการนี้เพื่อเอาส่วนที่เป็นเนื้อหนังเนี้ยออกไปแต่ท้ายสุดแล้วมันไม่มีผลอะไรสักอย่างเลยมันไม่สามารถออกจากตรงนั้นได้เลยสักอย่างเดียวผมได้ร้องขอต่อและผมก็ได้ร้องขอต่อพระเจ้า
And I walked into Larry's class, Larry Dandridge's class, several years ago in Dallas with this heavy on my heart. And he explained to me patiently what grace truly was and what Jesus did for us on the cross.
และหลังจากนั้นครับอันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีที่แล้ววันหนึ่งผมก็ได้ไปที่เมืองดัลลัสแล้วก็ไปร่วมสามัคคีธรรมกับกลุ่มของอาจารย์แลรี่แดนบริดจ์นะครับผมแล้วอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าตอนที่ผมเข้าไปในกลุ่มวันนั้นนะผมเข้าไปด้วยสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นเนื้อหนังที่มันหนักอึ้งอยู่ในฝ่ายวิญญาณของของผมที่ผมหลุดออกจากตรงนั้นไม่ได้แล้วก็เอาออกไม่ได้และที่ถ้อยคำของพระเจ้าผ่านแลรี่ในวันนั้นน่ะคือถ้อยคำของเกี่ยวกับพระคุณของพระเจ้าพระคุณคือสิ่งที่เป็นโดยการเจิมและกำลังที่มาจากพระเจ้าโดยที่มันไม่ใช่ความพยายามหรือว่าการกระทำของมนุษย์ในการทำสิ่งต่างๆ
And when I received with my heart and believed that I was a new creation and that Jesus and that God had killed me, the old me, on the cross with Christ, then things started changing.
และหลังจากนั้นพอผมได้เข้าใจความจริงนี้ผมก็เลยเปิดรับพระคุณของพระเจ้าอย่างมากขึ้นกว่าเดิมและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือช่วงเวลาที่ผ่านมาตัวผมเองเนี่ยแหละที่พยายามฆ่าเนื้อหนังของผมเองแต่ด้วยกำลังของผมอะด้วยกำลังเนื้อหนังของผมอะก็ไม่สามารถฆ่าเนื้อหนังของผมได้แต่มีแต่พระคุณของพระเจ้าเท่านั้นพระคุณของพระเจ้าเนี่ยแหละที่มีฤทธานุภาพและกำลังจากพระเจ้าในการฆ่าสิ่งที่เป็นเนื้อหนังที่กำลังของมนุษย์ไม่สามารถฆ่าในจุดๆนั้นได้แม้เราจะรู้แล้วว่าสิ่งนี้ไม่ถูกต้องในทางของพระเจ้าและเราอยากจะกลับใจแต่การกลับใจด้วยกำลังของเราเองมันไม่เกิดผลอะไรเลยเพราะเราไม่มีกำลังเพียงพอมันต้องโดยพระคุณของพระเจ้าที่ประหารเนื้อหนังตรงนั้นในชีวิตของเราเราถึงหลุดมาจากตรงนั้นได้และอาจารย์โฮสก็ได้รับการปลดปล่อยจากพระเจ้าในวันนั้น
I didn't stop acting like the world and the spirit of the world. I didn't do that in my own strength.
ใช่ผมไม่ได้หยุดที่จะดำเนินชีวิตแบบคนในโลกนี้ด้วยกำลังของผมเองนะแน่นอนว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่อยากจะดำเนินชีวิตตามวิถีทางวัฒนธรรมของโลกนี้แต่การที่เราหยุดดำเนินชีวิตตามวัฒนธรรมของโลกเราไม่ได้หยุดได้ด้วยกำลังของเราเอง
I did that because I'm a new creation, because that's the truth of what happened to me.
แต่เราทำได้ก็ต่อเมื่อเราได้ยินความจริงของพระเจ้าและรับพระคุณของพระเจ้าผ่านความจริงที่เราได้ยินและความจริงข้อนั้นจะทำให้เรากลายเป็นการทรงสร้างใหม่ของพระเจ้าการทรงสร้างใหม่ที่ไม่ได้มีตัวตนเก่าหรือวิสัยบาปเก่ามาอีกอยู่อีกต่อมาอยู่อีกต่อไป
When we forget, when we stop believing who we really are in Christ, that's when we're tempted. That's when we fall. That's when we come back under the law. That's when temptation causes us to sin.
เมื่อเราหลงลืมไปว่าตัวตนของเราในพระเจ้าเป็นเช่นไร คือตัวตนของเราในในพระเจ้าดูได้จากไหนตัวตนที่แท้จริงของเราในพระเจ้าดูที่ได้จากพระเยซูคริสต์หากเราลืมไปว่าพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นเช่นไรเราก็จะลืมว่าตัวตนที่แท้จริงที่พระเจ้าอยากจะสร้างให้เราเป็นมันเป็นเช่นไรพอเราหลงลืมตัวตนที่พระเจ้าอยากจะสร้างให้เราเป็นปั๊บเราก็เริ่มเอาตัวเองออกจากพระคุณของพระเจ้าและก็เริ่มดำเนินชีวิตด้วยกำลังของตัวเองแต่ท้ายที่สุดแล้วพอเริ่มดำเนินดำเนินชีวิตด้วยกำลังตัวเราเองเราก็กำลังดำเนินชีวิตโดยการไม่ได้ดำเนินตามวิถีทางในพันธสัญญาใหม่แต่กลับไปอยู่ภายใต้กฎบัญญัติแบบพันธสัญญาเดิม
You know, I've had struggles in my own life, and I've had friends that have had major struggles with sin.
ผมมีเพื่อนที่ผมรู้จักคนหนึ่งที่เขาก็ดิ้นรนกับเนื้อหนังหรือว่าความบาปของเขาในเรื่องหนึ่งและก็หลุดออกจากตรงนั้นไม่ได้เหมือนกัน
And the temptation is to be critical of them and say, you really need to get your life together. This is hurting you. You need to stop this.
และผมก็ได้หนุนใจเขาว่าคุณต้องหยุดเชื่อในสิ่งนี้ได้แล้วคุณต้องรับรู้ความจริงของพระเจ้าไม่งั้นถ้าเกิดคุณยังอยู่ในส่วนที่เป็นเนื้อหนังตรงนี้และพยายามจะเอาตัวเองออกด้วยกำลังของคุณนะที่คุณทำไม่ได้อยู่แล้วมันก็จะทรมานคุณต่อไปเพราะว่าเนื้อหนังมันก็ไม่หลุดออกจากชีวิตคุณสักที
Instead, the Holy Spirit has taught me to get closer to them, to release grace over them, to release love over them, to encourage them.
แต่สิ่งที่พระเจ้าได้เคลื่อนผ่านอาจารย์โฮสในวันนั้นนะครับผมก็คือไม่ได้เป็นการบอกถ้อยคำให้กับเพื่อนว่าเพื่อนจะต้องทำยังไงถึงจะออกจากเนื้อหนังได้เราไม่ได้ใช้วิธีการของมนุษย์และกำลังของมนุษย์ในการให้เขาใช้เนื้อหนังของเขาเพื่อเอาชนะเนื้อหนังของเขาแต่ผมได้ปลดปล่อยถ้อยคำตามพระคุณของพระเจ้าให้ได้ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้นให้แบบว่าเข้าใกล้หาพระคุณของพระเจ้ามากขึ้นและนั่นแหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนคนนั้นอ่ะหลุดพ้นจากสิ่งที่เป็นเนื้อหนังหรือว่าจุดอ่อนของเขาได้
It's always been the power of grace that destroys the power of sin.
มันเป็นน้ำมันแห่งการเจิมของพระเจ้าโดยแท้จริงเนี่ยมันคือโดยฤทธิเดชฤทธานุภาพของพระเจ้าอย่างแท้จริงนี่แหละที่ทำลายการงานของเนื้อหนังทำลายการงานของศัตรูทำลายจุดที่เรียกว่าเป็นเนื้อหนังที่ผู้คนหลุดออกมาไม่ได้
And how do you think Jesus acts to you when you do something you're not supposed to do? Does he criticize you?
เมื่อเรา
Does he separate himself from you?
เมื่อเราทำผิดพลาดเราล้มลงในความบาปจากการตามเนื้อหนัง พระเยซูคริสต์ปฏิบัติยังไงกับเราครับผม พระองค์วิพากษ์วิจารณ์เราหรือเปล่า พระองค์เย้ยหยันหรือว่าดุด่าต่อว่าเราหรือเปล่า พระองค์เอาตัวพระองค์เองออกให้ห่างจากไกลออกให้ห่างไกลออกจากชีวิตของเราหรือเปล่า
I used to think that. I used to think that God was mad at me when I would do something I wasn't supposed to do, when I acted or thought in a way that I wasn't supposed to.
ผมอยากจะบอกว่าตอนที่ผมยังไม่ได้เข้าใจความจริงของอาณาจักรพระเจ้า ตอนที่อยู่ในกรอบศาสนา ผมเชื่อแบบนั้นจริงนะ ผมคิดแบบนั้นจริงนะว่า ถ้าผมทำผิดพลาด ล้มลงในความบาปต่อพระเจ้าเมื่อไหร่ปั๊บ พระเจ้าจะไปไกลๆจากชีวิตของผม พระเจ้าจะไม่อยากอยู่ใกล้ผม เคยคิดแบบนั้นจริงๆ
But those are the times when the grace is most present, when the grace is most tangible, when the grace abounds.
และท้ายสุดแล้วก็จะมีมีช่วงเวลาหนึ่งที่พระเจ้าสำแดงความจริงกับผม เกี่ยวกับเรื่องพระคุณของพระเจ้า ที่พระคุณของพระเจ้าปกคลุมอยู่เหนือประชากรของพระองค์
It says where sin abounds, grace abounds all the more.
เพราะโดยพระคุณของพระเจ้านี่แหละที่ปกคลุมและครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์ผิดพลาด
There's no amount of sin that you can do that's bigger than God's grace. It just gets bigger and bigger for you. His love just gets bigger and bigger for you.
แทบจะเรียกได้เลยว่ามันไม่มีความมันไม่มีหรอกครับว่าต้องบาปรุนแรงถึงขนาดไหนจนพระคุณของพระเจ้าปกคลุมไม่ได้หรือว่าอภัยไม่ได้มันไม่ไม่มีตรงนั้นนะผมเพราะว่าพระคุณของพระเจ้าอยู่เหนือแม้กระทั่งบาปที่รุนแรงที่สุดพระคุณของพระเจ้าอยู่เหนือกว่าสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดเลยนะครับผมมันไม่มีความบาปไหนที่รุนแรงจนพระเจ้าแบบอภัยไม่ได้หรือว่าไม่มีพระคุณเพียงพอที่จะประทานให้แก่เรา
And sometimes it's it's so easy as Christians to want to say that we understand this and let's move on to the next thing.
มันง่ายครับต่อการที่เราจะมองข้ามในเรื่องนี้แล้วก็บอกว่าโอเคเรื่องนี้เราเข้าใจแล้วเราไปคุยกับเราไปคุยเรื่องอื่นในวัฒนธรรมอาณาจักรพระเจ้าดีกว่าไม่ต้องคุยแล้วเรื่องนี้ดีกว่า
But there is no next thing.
แต่พระเจ้ากำลังจะบอกว่าคุณจะไปเรียนรู้กับพระเจ้าในวัฒนธรรมอาณาจักรของพระองค์ในเรื่องอื่นได้ไงหากเรื่องสำคัญในชีวิตอย่างพระคุณของพระเจ้าคุณยังไม่เปิดใจที่จะทราบเลย
We stand on his grace when we got saved. We stand on his grace when we're going through something. We stand on his grace for eternity.
พี่น้องครับพระคุณของพระเจ้าไม่ได้มาถึงท่านเฉพาะตอนที่ท่านอธิษฐานรับเชื่อและรับความรอดต่อพระเยซูคริสต์ในวันแรกที่คุณมาเป็นคริสเตียนนะครับผมแต่ว่าพระคุณของพระเจ้ามันคือชีวิตประจำวันของคุณดำเนินชีวิตทุกวันด้วยพระคุณของพระเจ้าน่าจะเป็นหัวข้อนี้ได้เลยดำเนินชีวิตทุกวันโดยพระคุณของพระเจ้าพระคุณของพระเจ้าเป็นชีวิตประจำวันของคุณคุณรับเชื่อคุณก็ได้รับพระคุณของพระเจ้าคุณดำเนินชีวิตประจำวันคุณก็ดำเนินอยู่ในพระคุณของพระเจ้าคุณล้มลงในความผิดพลาดคุณก็ยังต้องดำเนินอยู่ในพระคุณของพระเจ้าคุณดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าคุณก็ต้องเคลื่อนด้วยพระคุณของพระเจ้า
And I think that's what Jesus is doing in this class right now. He's saying, stop trying, stop warring against the things of this world, and come and receive my grace right now.
ผมรู้สึกถึงการที่พระเยซูกำลังจะบอกกับประชากรของพระองค์ว่าหยุดดิ้นรนหยุดพยายามด้วยกำลังเนื้อหนังมนุษย์ได้แล้วและก็หยุดที่จะกระวนกระวายจากการที่ท่านตระหนักว่าเนื้อหนังของท่านไม่สามารถทำได้เลย และเรียนรู้ที่จะเริ่มต้นรับพระคุณของพระเจ้าให้จนไปถึงทุกส่วนในชีวิตของคุณทุกอย่างที่คุณทำมันคือโดยพระคุณของพระเจ้าทั้งหมดทั้งสิ้น
He's saying, it's present for you. My grace is present for you.
พระเจ้าบอกว่าพระคุณของพระองค์นี่แหละเป็นของขวัญที่พระเจ้ามอบให้
My grace will change you.
พระคุณของพระเจ้ามีอยู่เสมอณปัจจุบันนี้และพระคุณของพระเจ้าเนี่ยที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตท่านได้
And my grace will empower you to do anything and everything that I'm asking you to do.
พระคุณของพระเจ้าจะอยู่ที่นั่นเพื่อเสริมกำลังคุณเสมอในการทำสิ่งต่างๆเมื่อพระเจ้าบอกให้คุณทำสิ่งไหนเมื่อพระเจ้าบอกให้คุณเชื่อฟังสิ่งไหนพระเจ้าประทานพระคุณเสมอที่คุณจะสามารถทำสิ่งที่พระเจ้าบอกได้พระเจ้าประทานพระคุณเสมอเพื่อให้คุณสามารถเชื่อฟังถ้อยคำนั้นของพระเจ้าได้ทุกอย่างมันต้องเข้าใจในการรับถ้อยคำและอย่าลืมที่จะรับพระคุณของพระเจ้าผ่านถ้อยคำนั้นด้วย
You know, the Lord told me today that under the covenant of the law, trying to follow Jesus is tr- just trying to obey him, do what he says.
ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยวัฒนธรรมในอาณาจักรพระเจ้าถ้าเราไม่ได้เข้าใจพันธสัญญาใหม่อย่างแท้จริงการฟังเสียงพระเจ้าในชีวิตของคุณจะเป็นการฟังเสียงพระเจ้าที่พระเจ้าสั่งมาและผมจะพยายามทำตามถ้อยคำของพระองค์ท้ายที่สุดก็กลับไปอยู่ในกรอบของศาสนากลับไปอยู่ในบทบัญญัติเหมือนเดิมที่พึ่งพากำลังความพยายามของมนุษย์
But if we know Jesus and we know his grace, following him becomes much easier because where he goes, we want to be there. In other words, following him is just going to be with him.
แต่แต่ถ้าเรารู้จักพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริงนะครับผมมันจะเป็นการที่เราจะติดตามพระองค์ไปทุกที่พระองค์ไปที่ไหนเราจะอยู่ที่นั่นพระองค์ทำอะไรเมื่อเราอยู่ใกล้ชิดกับพระองค์กำลังจากพระองค์นี่แหละที่จะร่วมกันกับเราในการทำสิ่งต่างๆได้ด้วยคือนั่นแหละครับผมคือการที่เราบอกว่าเราติดตามพระเยซูมันหมายถึงว่าพระองค์ทำอะไรพระองค์ไปที่ไหนเราจะทำสิ่งนั้นและไปที่นั่นตามพระองค์ด้วย
Jesus' presence is in Chonburi. We want to be in Chonburi.
ถ้าการทรงสถิตของพระเจ้าได้บอกว่าให้เรานำเราแล้วก็ให้เราไปรวมตัวที่ชลบุรีเราก็จะไปที่ชลบุรี
If Jesus is moving in Bangkok, we want to be in Bangkok.
ถ้าพระองค์ทรงเคลื่อนไหวที่กรุงเทพเราก็จะเห็นด้วยกับพระองค์ในการเคลื่อนที่กรุงเทพ
In, in Texas, if Jesus is moving in the prisons, which I've seen him moving in the prisons, we want to be there.
ถ้าการทรงสถิตของพระเจ้าและการเคลื่อนของพระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนที่เท็กซัสเราก็ยินดีที่จะเห็นด้วยกับพระเยซูคริสต์และไปร่วมกันกับทิศทางที่พระองค์ทรงนำที่เท็กซัสด้วยซึ่งก็เห็นว่าตอนนี้กำลังเคลื่อนอยู่เหมือนกัน
There's no place he's going that we don't want to be because we want to be near him.
ไม่มีที่ไหนอีกแล้วที่เราอยากจะไปที่ไหนก็ไม่ต้องการใช่ไหมต้องการอยู่ด้วยกันกับพระองค์เท่านั้นพระองค์ทรงนำท่านไปที่ไหนเราก็อยากจะอยู่ที่นั่นกับพระองค์ถ้าพระองค์ไม่ไปข้าพระองค์ก็ไม่ไปถ้าพระองค์ไปที่นั่นข้าพระองค์ก็จะไปที่นั่นไม่มีสักที่หนึ่งเลยที่เราอยากจะอยู่ห่างจากพระเจ้าพระองค์อยู่ที่ไหนเราอยากจะอยู่ที่นั่นร่วมกันกับพระองค์
Because near him, we know he's not disappointed in us. We know that
และเมื่อเราได้ยินเสียงของพระเจ้าและเรารู้ถ้อยคำของพระองค์เรารู้ว่าโดยถ้อยคำของพระองค์มันไม่มีคำว่าผิดหวัง
We know he's not mad at us.
และเมื่อเรารู้จักนิสัยและหัวใจของพระองค์เราจะรู้เลยว่าต่อให้เราจะล้มลงและผิดพลาดกับพระองค์แต่พระองค์จะไม่หงุดหงิดจนแบบว่าละทิ้งเราไป
Because as we carry out his mission on earth, as we bear fruit for him, his grace is surrounding us.
และการที่เราเกิดผลออกมาในฝ่ายวิญญาณของเราได้เป็นเพราะอะไรครับผมที่เราเกิดผลได้ไม่ใช่เพราะความพยายามของเราซะหน่อยมนุษย์ไม่สามารถอวดอ้างได้เลยว่าที่ฉันเกิดผลก็เพราะว่าฉันเก่งแบบนั้นไม่ทั้งหมดที่เราเกิดผลได้ก็เพราะเรายอมอยู่ภายใต้พระคุณของพระเจ้า
And that's, that's the word I have from the Lord. I'm gonna stop there. Amen.
นี่คือถ้อยคำที่ผมอยากจะแบ่งปันในเช้าวันนี้นะผมไฮไลท์สำคัญคืออยู่ในร่มพระคุณของพระเจ้าจริงๆครับอยู่ภายใต้การปกคลุมด้วยพระคุณของพระเจ้า